สวัสดีครับ หนูชื่อชนะพัฒจันทรักครับ ชื่อเล่นชื่อน้องติ๊กได้นะครับ วันนี้จะมาทดลอง Water Lips มหัศจรรย์เทียนดูดน้ำนะครับ อุปกรณ์จะมี สีน้ำผสมสีผสมอาหารนะครับ แก้วน้ำนะครับ ไฟแช็กนะครับ เทียนนะครับ จานนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะครับ
อืมสังเกตนะครับว่าถ้าเราจุดไฟมันจะเป็นยังไงครับ มันจะมีน้ำเข้าไปในแก้วใช่ไหมคะ อืม แต่ถ้าเกิดว่าเทียนที่ไม่จุดไฟนะคะ น้ำจะเป็นปกติเหมือนเดิม
สาเหตุที่น้ำด้านภายนอกสามารถเข้าไปอยู่ภายในแก้วได้ ก็เพราะ เมื่อออกซิเจนที่มีภายในแก้วถูกใช้ในการเผาไหม้จนหมดเทียนก็จะดับจึงทำให้ความดันอากาศภายในแก้วมีน้อยกว่าภายนอกแก้วความดันอากาศภายนอกจึงดันให้น้ำนอกแก้วไหลเข้าไปในแก้วที่มีความดันอากาศน้อยกว่านั่นเอง